โยก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเซตสกิลแบบพี่ THE CRUZ นั่นเอง หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ครูดคือใคร แต่บางคนอาจจะรู้นะครับ เขาคืออดีตนักแข่ง Free Fire ตัวตึงระดับ top ของโลกนั่นเอง เอ็ม วี พี โลกอีกด้วย เอาล่ะ ทุกคนรู้ประวัติ THE CRUZ คร่าวๆแล้วใช่ไหม ผมก็จะมาเริ่มจัดเซตสกิล THE CRUZ เลยนะครับ THE CRUZ ก็จะใช้เป็นทางด้านโคโน่แล้วก็โมโคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแคนลี่นะครับ ต่อมาก็ไฮยาโตะนะครับ สกิลสัตว์เลี้ยงผมจะเอาเป็นตัวลิงไปนะครับปาระเบิดไกล ผมก็จะใช้เป็นกระเป๋านะครับ ตัวของนักแข่งก็จะมีประมาณนี้นะครับใน patch เก่า ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูก ต้องนี่เลย Cookie Land Shop มีทั้งเติมแบบ mail pass และ ยู ไอ ดี แถมทางร้านยังจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายอีกด้วย มีเกมอื่นอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี Free Fire เอฟ ซี Mobile เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิป ผมก็จะมาโดดเป็นทางด้านบราซิเลียนะครับ โดดลงเมืองกลางเลย เฮ้ย มันมีคนอยู่บาร์ล่างเต็มเลยนะ เมื่อกี้ต้นเกมเราก็ต้องหาปืนกันนะครับ เราหาปืนไว้ก่อนดีกว่า เราไม่ต้องบวกรีบบวกก็ได้นะครับ เราเล่นใจเย็นๆ วันนี้ผมว่าจะมาเล่นแบบซองควงนะ แต่ผมได้ซองยาวมา ก็เอาไว้ก่อนกับ เอ เค เราฟาร์มชิวๆเลยนะ เพราะว่าไม่มีใครมายุ่งกับเราอยู่แล้ว เพราะว่าศัตรูอยู่บาร์ล่างหมดเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องศัตรูนะ แต่ว่าเราก็ระวังบนเขาไว้ก็ได้ เพราะว่าบนเขาน่าจะมี แต่ไม่เป็นไร ผมหาปืนก่อนเรื่อยๆดีกว่า มีแต่ปืนอะไรไม่รู้อ่ะ เกาะก็แบบมีแต่เกาะสองอ่ะ อยากได้เกาะสามเลย ไม่มีของเลยอ่ะ ขอของดีๆหน่อยดิ โอ้โห ดูดิ โคตรเกลือ วี เอส แล้วก็อะไรเนี่ย เอ้ย มีคนนะเนี่ยคนดู เอ้ามีคนด้วยเหรอ ผมอยากได้ลูกซองควงอ่ะ มันไม่มีเลย เฮ้ย ผมเจอเหรียญห้าร้อยเนี่ยเอ้ย ซองควงในบ้าน สวยเลย ขอบคุณครับ ของผมก็พอได้นะ ผมพอบอกต้นเกมได้อยู่ กับหนึ่งตี้อ่ะ ไม่ใช่ปัญหาหรอก ผมบอกไว้ก่อนเซตสกิลนี้ผมไม่เคยใช้นะ ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนอันนี้หรือเปล่า ผมน่าจะเออนะ เพราะว่าไม่เคยใช้มาก่อนเลย โอเค เราก็ไหลมาบาร์ล่างเลยนะครับ เพราะว่าเรามาถึงบ้านชมพูแล้ว ผมว่ามันน่าจะมีตัวไม่ต่ำกว่าสามตัวไม่งั้นก็ตีหนึ่งนะครับ ผมว่ายังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้วอ่ะคนอ่ะ เมืองนี้มันเป็นเมืองที่เดือดมากเลยนะครับ ต้นเกมกับ late game น่ะ ท้ายเกมน่ะ เอ้ยมีตัวนี่ไง ผมยิงโคตรเจ็บอ่ะ ไม่รู้ว่ากี่ damage นะ ผมไม่ได้นับอ่าไอ้ตรงเนี้ยเฮ้ย มันมีตัวอีกคนดูสองตัวเลยได้คนละตี้หรือเปล่าวะให้ลอยหลังเขาดีกว่า เดี๋ยวปักไอ้บอลไปแล้วก็เซตระเบิดนะคนดูปึ๊บ รอจังหวะก่อน สักครู่ ผมเซตก่อน ปึ๊บ โดนหรือเปล่า อุ้ย ไม่โดน เอาดี ปึ๊บ เอ้ยเขาได้บอกไป ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห โคตรเบาอ่ะ ซองผมอ่ะ เดี๋ยวผมตามตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเจ็บ ผมต้องตามแหละ เพราะว่าผมเปิดหัวไปไง เขาน่าจะพันยาไม่ค่อยเสร็จ ไม่เต็มเท่าไหร่ ปึ๊บ ผมจะรอเขาสอนนะ ผมเปิดโคโน่ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ มาดิ อุ้ยอุ้ยเกือบตาย ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย ผม trade ได้ โอ้โห ผมเกือบร่วงอ่ะ เลือดเหลือสี่สิบอ่ะ อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ด้านล่างนะครับ น่าจะพันยาอยู่หรือเปล่า ผมพันยาไปก่อนแล้วกันนะ โห นี่ไงเขายิงแล้ว เขายิงกับใครอยู่วะ น่าจะมีตี้เหรอ ตี้ใหม่มาเนี่ย เปิดหัว อุ้ยเกือบดาวโคตรอะฮะ เฮ้ย โดนลัดคิว เฮ้ยใจเย็นพี่ โอ้โห ลัดคิวผมเลย ได้ ผมลงบ้านเลยแล้วกัน น่าจะอยู่ฝั่งซ้ายกำแพงนะครับ แล้วผมรอจังหวะนะคนดู เขาน่าจะโผล่มานะ เก็บของไปก่อน ผมมาดิ ปึ๊บ ผมให้หัวเลย ผมมาดิ ปึ๊บ ขอแตกเรียบร้อย บอกแล้ว เอ็ก เอฟ แปด ผมนี่คือระดับโลกเอ้ยหยอกเล่นนะครับ <laughs> สับไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะไปลากเลยเดี๋ยวเราไปลากคิวก่อนนะครับเพื่อจะมาเอาของนะครับคนดูอุ้ยของยังเยอะอ่ะมีเลือดอันนี้ด้วยสองร้อยสามสิบอ่ะ
Double kill.
มันแบบเป็นที่อัพเลือดนะแบบมันเพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ใช่เดี๋ยวผมมาดูของแถวนี้ก่อนที่ยิงไว้มันมีอะไรบ้างวะ ผมไม่มีอะไรเลยมีแต่ เอ เค แล้วก็ปืนอะไรเนี่ย <laughs> ปืนยังโอ้โหกระหลงกงอ่ะไม่ดีเลยเดี๋ยวผมไปดูตรงตู้ก่อนว่าจะมีคนมาหรือเปล่า เฮ้ยเหมือนจะได้ยินเสียงรถนะคนดู เสียงรถน่าจะมาแล้วเนี่ยซ้ายมือเอ้ยตรงตู้เลยผมเปิดแดงๆเลยแล้วกันอุ้ยนี่ไง เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะ ขออนุญาตมาซ้ำลากคิวต่อเลยแล้วกันนะครับคอมมิตี้หรือเปล่าวะขอลากไปก่อนแล้วกัน
Triple kill.
วันนี้ผมมาลองปรับขั้นสูงเล่นนะครับแต่มันก็เล่นได้นะเพราะว่าโทรศัพท์มันไม่ค่อยร้อนนะคนดู อ่าเห็นคนดูขอมาว่าพี่ปุ่มยิงเท่าไหร่ผมก็จะมาบอกนะครับปุ่มยิงผมสี่สิบแปดนั่นเอง แล้วก็ถ้าเป็นการตั้งค่าเนี่ยผมไม่มีนะครับผมแจกไปตั้งแต่สองวันที่แล้วคลิปที่แล้วอะครับมาเดี๋ยวเราจะไปเปิดล่ากันต่อเลยแล้วกัน let's go ผมขับรถล่าทั้งเกมเลยดีกว่าจะเอา <laughs> ยังไม่ทันได้ไปผมก็ขับรถชนซะละมาลุยเลยดีกว่าคนดูผมก็จะมาล่าทั้งเกมเลยไม่แคมป์นะครับคนดูตามสไตล์ผมนั่นเอง อุ้ยตัวล่าเหลือตัวเดียวหรือเปล่าวะทำไมเขาหนีอย่างนั้นอะปกติเขาต้องแบบตั้งรับผมดิถ้าเวลาโดนล่า เพื่อนเขาต้องมาช่วยนะ อันนี้เขาหนีผมอย่างเดียวเลยอะ แสดงว่าน่าจะเหลือตัวเดียวนะเนี่ยหลังต้นไม้หรือเปล่าใช่หรือเปล่าคะครับอุ้ยใช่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 ตัวเดียวนะคนดูผมเปิดหัวเลยแล้วกันปุ๊บปุ๊บนี่ไงสวัสดีครับไอ้ไอ้สิหนีไปใส่ไอ้ไอ้เราข่อยแน่ไอ้โอ้โหขับรถโคตรแรงนะคนดูนะเฮ้ยผมเผลอพูดอีสานเฉยเลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วเอ้ยมันลงรถคนดูผมยิงหัวมันได้นะเฮ้ยโคตรเจ็บอ่ะเฮ้ยผมพูดโคราชตอนนี้รถเขาก็ระเบิดนะครับโอ้โหแต่เขาไม่ตายอ่ะทำไมถึกจังวะผมยิงหัวไปตั้งสามเมตรนะคนดู ไม่เป็นไรเรา reset เอาใหม่เดี๋ยวเซตระเบิดไปก่อนปึ๊บมาดิโดนระเบิดผมไปเนี่ยปึ๊บตุ้มไม่โดนลูกที่สอง ลูกที่สาม ลูกที่สามไม่มีละมีแต่ระเบิดเขียว ยังไงตัวนี้เชิงโคตรหนารอก่อนเฮ้ยเขาได้มาผมด้วยปึ๊บปึ๊บเนี่ยมอนโคโน่ปึ๊บรอจังหวะปึ๊บเฮ้ยสเต็ปแบบวุบนะเนี่ย ปึ๊บมาดิผมไม่โดนมาดิเอ้ยไม่โดน เฮ้ยผมจะตายเขาโทก้อนด้วยโคตรแรงอ่ะปึ๊บตายวอลหนึ่งทีอุ้ยเขาได้ไปผมปิดได้วอลก่อนตั้งหลักใหม่ตัวนี้เขาน่าจะเล่นเป็นนะเนี่ยดูจากการเล่นของเขาละแบบโคตรพิ้วเลยปึ๊บยังไงผมต้องรอจังหวะนะเนี่ยอุ้ยเขาปาดผมไม่โดนนะเนี่ย เอาดิเต็มหัวไหมโอ้มาดิโดนโดนหัวนั้นอ่ะโคตรเจ็บเลยปึ๊บโอ้ทำไมเขาตายยากจังอ่ะผมยิงไปตั้งหลายเม็ดแล้วน่ะโคตรเจ็บอ่ะผมท้อแล้วนะเนี่ยมาดิปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่โดน ดูสิยังไงปึ๊บโอ้โหเฮ้ยเลือดเท่าไหร่เนี่ยพี่โอ้โหพี่เลือดห้าร้อยปะเนี่ยไม่เลือดเยอะจังอ่ะโอ้โหโคตรถึกเลยมา ไปอีกหนึ่งเม็ดโอ้โหดูดิมาดูมันบั๊กเหรอวะ มันคืออะไรอ่ะทำไมผมยิงไม่ตายวะอ่ะพอพอผมยิงข่าวผมได้เอ้า อะไรเนี่ยโอ้โหเกม ปู่ล่อล่อซะผมเกือบตายอ่ะคนดู <laughs> โคตรนานอ่ะผมยื้อไฟกับเขาเนี่ยผมขึ้นเขาไปเช็คบาร์บนก่อนว่ามันจะมีคนหรือเปล่านะ ผมว่ามันต้องมีแน่ๆนี่นี่ไงหนึ่งตัวอุ้ยแดงๆเลยมาดิ เปิดหัวแบบคมๆอ่ะทำไปก่อนเลยแล้วกันนะครับโอ้ยฝั่งนู้นกำลังใส่กันแบบโอ้โหโคตรนัวคนดูเราไปแจมหน่อยดีปะมาผมไปแจมเลย อุ้ยเขาใส่กันเอ้ยผมรัดเลยแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยสวยผมไล่คิวผมได้คิวแล้ว ขอรัดเลยแล้วกันนะครับ <laughs> รัดแบบเกรียนๆนะเขาน่าจะอยู่หลังไอวอลนะคนดูแต่ผมเดินไปตรงไอวอลเขาก่อนแล้วก็จะเซตระเบิดเข้าไปในรูมา ปึ๊บ ปึ๊บมาดิโดนระเบิดอุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยเขาแบบรู้ทันนะเนี่ยว่าผมจะเซตระเบิดเอาเซตอีกลูกปึ๊บยังไง ออกมาแล้วอุ้ยแดงๆไม่ตายปึ๊บมาดิปึ๊บถอยก่อนถอยระยะก่อนอุ้ยใจเย็นพี่ผมกลัวแล้วพี่ยา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้าเข้าหน้าต่างไม่ได้โอ้โหเกม โอ้โหกว่าจะเข้าได้แต่ว่ามีกับระเบิดโคตรเยอะ เอ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดใครเนี่ยอุ้ยฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปใครจะขอคอนเทนต์อะไรมาเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้นะครับ